จัดอันดับ 5 ราศีดวงเฮงมีโชค 16 สิงหาคม 68 นี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่อาจารย์แมนโหรพลังเลขครับกับวันนี้จัดอันดับ 5 ราศี5 ราศีดวงดีมีโชควันที่ 16 สิงหาคม 2568 นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับท่านเปิดมาไม่ได้ผิดรายการแต่อย่างใดนะครับ หลายๆ ครั้งก็จะเป็น 7 ราศีนะครับบางครั้งก็จะเป็น 6 ราศีนะแล้วก็อย่างที่หมอแมนเคยบอกเอาไว้นะครับนะดีไม่ดีนะฮะวันดีคืนดีอาจจะ จัดได้ 5 ราศีนะครับเช่นวันนี้เป็นต้นครับวันนี้นะครับดูแล้วพิจารณาแล้วนะครับดูแล้วเฮ้ยมันได้แค่5เว้ย <laughs> มันได้แค่5นะครับก็ เอาตาม คุณภาพของดวงดาวแล้วกันนะครับไม่อยากจะไปฝืนไม่อยากจะไปเข็นนะฮะ ดูแล้วเอาที่มันใช่จริงๆแล้วกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็บอกกันไว้อีกสักครั้งหนึ่งสักทีนะไม่ว่านะครับในวันนี้ท่านจะถูกจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้นะครับในแง่ของตัวเลขก็แนะนำได้เลขตัวเองไปแล้วเนี่ยราศีตัวเองลัคนาตัวเองก็ซื้อเลขนั้นนะครับ ให้ซื้อเลขติดไว้นะถึงแม้จะไม่ได้ติดอันดับหรืออะไรก็ตามนะครับนะในทางกลับกันนะครับท่านที่แบบติดอันดับนะที่หมอแมนจัดอันดับเอาไว้นะก็ให้ลุ้นเนี่ยเอาพอหอมปากหอมคอ ลุ้นโชคเอาตามที่เราเองไม่เดือดร้อนนะครับสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของต้นทุนการเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับได้นะไม่ใช่ว่าเอ้ยปกติซื้อหวยอยู่ 1,000 พอฟังอาจารย์แมนมาบอกว่าจะมีโชคเฮ้ยงวดนี้ซื้อสัก 5,000 เฮ้ยโหไม่มีงบว่ะพอเราจะซื้อเกินไปเดี๋ยวเครดิตเขาไว้ก่อน <coughs> ติดเขาไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับให้เขามาเก็บงวดถัดไปอย่างเงี้ยไม่เอานะ แบบนั้นเนี่ยมันเป็นการใช้เงิน เงินอนาคตที่มันไม่ใช่เงินเรา นะครับมันจะทำให้เกิดปัญหานะครับเดี๋ยวติดหลายๆงวดนะบางคนชอบซื้อหวยแล้วไปเครดิตไว้อะไรอย่างเงี้ยติดหลายๆงวดก็กลายเป็นดินพอกหางหมูนะครับจนท้ายที่สุดแล้วรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็มีหนี้ก้อนโตเกิดขึ้นจากการเสี่ยงโชคจากการลุ้นหวยซื้อหวยนะแบบซื้อไปก่อนอย่างเงี้ยหลายๆท่านก็บางคนอาจจะเคยนะครับซื้อไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจ่ายทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทางที่ดีเนี่ยเอาแค่ว่าตามกำลังที่เราเนี่ยสามารถแบกรับความเสี่ยงได้เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เอาละครับวันนี้ก็เข้าสู่เนื้อหา <laughs> น้องแมวนะครับก็ อันนี้จะช่วยจัดรายการเหรอครับหรือยังไง ช่วยดูโพยดูโพย <laughs> นะ เข้าสู่เนื้อหาของเราเนาะ <laughs> สำหรับการจัดอันดับนะครับ5ราศีนะมีโชคนะครับในวันที่16สิงหาคม2568นี้นะครับเรามากันที่อันดับที่5ก่อนเลยนะครับอันดับที่5นะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีมีนนะฮะราศีมีนนะราศีมีนก็มีดาวโชคลาภคือดาวเสาร์นะครับดวงแรกเนาะดาวเสาร์ก็กำลังโคจรยกออกจากราศีแล้วนะครับแต่ก็จะมีข้อดีเนาะเสาร์กำลังจะย้ายออกจากลัคนาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ รอดปลอดโปร่งโล่งสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับอะไรที่เป็นภาระที่หนักหนาสาหัสบางทีมันก็ได้เวลาที่จะ reset หรือว่าพักนะครับพักปัญหาตรงนั้นพักผ่อนปัญหาตรงนั้นไปนะครับอะไรที่คาราคาซังมานานมันก็อาจจะได้เคลียร์นะครับได้ clear cut ตัดจบไปก็ถือว่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามา รวมถึงเปิดโอกาสให้โชคให้ลาภเนี่ยเข้ามาสู่ดวงชะตาด้วย ดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวจันทร์ปรากฏว่าดาวจันทร์สถิตเป็นมหาอุดเลยนะครับอยู่ในเรือนการเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภจากการเดินทางนะสื่อต่างๆเนี่ยก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนี่คือราศีมีนนะแล้วก็แนวทางเสริมดวงราศีมีนเน้นนะเกี่ยวกับเรื่องของของมีคมนะครับทำบุญเกี่ยวของมีคมแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์การกีฬาเนาะอุปกรณ์การกีฬานะครับรวมไปถึงพวกพัดลมพวกนี้นะครับทำบุญด้วยพัดลมก็ได้นะครับ นี่คืออันดับที่5นะครับราศีมีนนะครับรวมไปถึงลัคนามีนต่อมาครับอันดับที่4ได้แก่ราศีและลัคนาราศีกันนะครับโอ้ราศีกันเนี่ยนะครับ ดาวโชคลาภนะครับดวงแรกก็คือดาวเสาร์ซึ่งก็เล็งลัคนาราศีนะครับเล็งกับอังคารด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้โชคจากของที่มันแตกหักเสียหายได้โชคจากอะไรที่มันเกิดเหตุวิบัติหรือสิ้นสุดนะครับ ลาภจากความทุกข์ลาภจากปัญหาลาภจากการเปลี่ยนแปลงหรือลาภจากการเกิดอุบัติเหตุทุกประเภทนะครับก็เรียกว่าคนเราเนี่ยบางทีนะลาภต่างๆมันลาภก็จะมาจากความทุกข์นะครับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับโชคลาภมรดกอย่างเงี้ยลาภจากความทุกข์นะครับราศีกันนี่ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ดาวโชคลาภดวงที่2นะครับก็คือดาวจันทร์ปรากฏดาวจันทร์เนี่ยสถิตตำแหน่งสุภะแปลว่าความก้าวหน้าดีมากๆแล้วก็ได้ตำแหน่งมหาอุดแสดงว่าถ้าคุณปรารถนาหรือมุ่งหวังที่จะทำให้ชีวิตตัวเองก้าวหน้านะครับหรือว่า step up ขึ้นไปเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังถึงแม้ว่าจะแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะได้ดาวอังคารนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวกับ เจ้าเรือนมรณะก็ซึ่งแปลว่ามรดกเพราะฉะนั้นเนี่ย ราศีกันมีโอกาสที่จะได้โชคจาก โชคได้โชคเป็นมรดกแล้วก็ได้โชคจากบุญเก่านะครับบุญเก่าอานิสงส์ที่แบบเก่าๆนะเป็นมรดกตกทอดซึ่งมรดกเนี่ยนะอาจจะเป็นมรดกที่ระยะ ใกล้ๆนะเช่น มรดกของ ช่วงชีวิตนี้แหละนะชาตินี้นะหรือมรดก ถ้าตามความเชื่อแล้วกันไม่ว่าพูดถึงเรื่องงมงายอะไรเป็นมรดกจากชาติที่แล้ว นะครับก็คือบุญเก่านั่นเองนะ บุญเก่าที่แบบเราอาจจะไม่ได้สั่งสมไว้แค่เพียงชาตินี้อาจจะเป็นบุญเก่าที่สั่งสมไว้นะครับนะเมื่อชาติไหนก็ไม่รู้นะชาติปางก่อนเห็นไหม นะครับ ที่หมอแมนพูดเรื่องการสั่งสมบุญก็เป็นแบบเฮ้ยชาตินี้ชาติปางก่อนอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งตั้งแง่หรือว่าอคตินะครับว่างมงายนะหรือว่าอะไรเพราะว่าในทางศาสนาพุทธเองก็มีการพูดนะครับกล่าวถึงชาติต่างๆของพระพุทธเจ้าไว้500ชาตินะครับซึ่งก็เป็น เหตุผลนะครับว่าในความเชื่อทาง พุทธศาสนาของเราเนี่ยนะครับก็คือคนเราเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดนะครับมีชาติที่แล้วมีชาติหน้ายกเว้นเราจะถึง ขั้นนิพพานนะครับอย่างพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานไปก็ไม่เกิดอีกแล้วนะครับแต่ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ เข้าถึงนะจะปรินิพพานนะจะนิพพานไปได้ก็คือก็ยังต้องเกิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราตัวเราเองในชาตินี้ก็อาจจะไม่ได้เพิ่งเกิดก็ได้อาจจะเคยเกิดมาแล้วหลายชาตินะเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังคำพยากรณ์เราพูดอ้างอิงถึง พุทธธรรมนายนะก็จะมีการกล่าวถึงเรื่องของการพยากรณ์หรือการกลับชาติมาเกิดนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังนะในแง่ของในเรื่องของการพยากรณ์ที่ออกมาในรูปแบบนี้นะครับจะได้ไม่ต้องมาพูดกันว่าเฮ้ยโหราศาสตร์เนี่ยมัน ดูดวงเนี่ยมันงมงายเชื่อหมอดูคู่หมอเดาเป็นเรื่องงมงายอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ โดยเฉพาะคนที่คลั่งศาสนามากๆเนาะบางคนก็ชอบแบบคลั่งศาสนาพุทธมากๆเป็นพุทโธเรียนใช่ไหมมากๆเลยก็จะชอบอคตินะ bias นะแล้วก็บูลลี่เนาะก็คือเหยียดนะคนที่เขาชอบเรื่องการดูดวงนะหรือโหราศาสตร์นะไปหาว่าเขางมงายนะครับก่อนจะว่าเรื่องโหราศาสตร์งมงายเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปดูก่อนนะครับว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเราเวียนว่ายตายเกิดนะครับกลับชาติมาเกิดได้เนาะเกิดพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้ว500ชาตินะครับเกิดมาวันแรกเดินได้7 ก้าวนะครับก็แล้วก็ตอนเกิดก็มีโหรนะครับนะทำนายพยากรณ์เอาไว้ว่าท่านจะเป็นเอกบุรุษนะครับ ของเป็นศาสดาของโลกนะครับพระอัญญาโกณทัญญะเนาะพยากรณ์เขาเรียกว่าพุทธทำนายเพราะนั้นเรื่องการทำนายพยากรณ์อะไรต่างๆมีมาก่อนพุทธกาลอยู่แล้วนะครับเรื่องธรรมดา เพราะนั้นอย่าไปว่าใครงมงายเลยครับมันงมงายกันทั้งหมดอยู่แล้ว <laughs> งมงายในความเชื่อของตัวเองอะเนาะ นะอธิบายซะยืดยาวนะครับ ในส่วนนี้นะครับราศีกันก็ต้องบอกว่านะก็มีโอกาสได้โชคมรดกนะฮะถ้าไม่ชาตินี้ก็มาจากชาติที่แล้วนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้โอ้โหพูดกับราศีกันในยาวนาน นะครับแล้วก็แนวทางเสริมดวงราศีกันก็อย่างแรกทำเกี่ยวของมีคมนะทุกประเภทเลยแล้วก็ อุปกรณ์การกีฬาให้กับเด็กๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวกพัดลมนะครับพวกอุปกรณ์ที่เป็น mechanic อุปกรณ์ทางช่างอะไรพวกนี้นะครับก็บริจาคให้มูลนิธิต่างๆหรือจะเป็นบริจาคให้ผู้ยากไร้เนี่ยก็ได้ทั้งหมดนะครับราศีกันถูกจัดไว้อันดับ4นะ ต่อมาครับอันดับที่3ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีเมษนะครับราศีเมษเนี่ยนะก็ดาวโชคลาภของคุณดวงแรกคือราหูราหูเนี่ยเป็นเกษตรนะก็มั่นคงสมบูรณ์นะ ก็ใช้ได้แล้ว step หนึ่งมา step ที่2เนี่ยดาวปุตตะดาวอาทิตย์นะสถิตเป็นมหาจักรนะเขาโดดเด่นแต่ว่าดาวปุตตะที่เป็นมหาจักรเนี่ยก็ต้องบอกว่าลาภผลในชีวิตเนี่ยอาจจะได้มาจากความวิริยะอุตสาหะเนาะส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะได้มาจากโชคลาภลอยนะครับแต่จริงๆแล้วสำหรับราศีเมษเนี่ยอยากได้อะไรก็ต้องสู้นะช่วงนี้นะอาจจะต้องแบบว่าลาภผลที่ได้มาในช่วงนี้ก็ได้มาจากความวิริยะอุตสาหะการลงมือการลงแรงลง กำลังสมองทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับก็ประมาณนั้นแต่เกณฑ์ที่อยากได้เงินอะมีไหมมีเพราะว่าดาวจันทร์สถิตเข้าสู่เรือนการเงินนะครับไปกระตุ้นแล้วเขาไปกระตุ้นในวันนั้นพอดีวันที่16พอดีก็เลยอดไม่ได้ที่จะถ่ายว่าราศีเมษก็เป็นหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์รับโชคเหมือนกันนะครับแล้วก็แนวทางเสริมดวงเนี่ยราศีเมษก็ไปทำเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำดื่มให้ลงท้ายด้วย15นะครับจะเป็นปริมาณ15ขวดหรือว่ามูลค่าลงท้ายด้วย15ก็ได้ราศีเมษถูกจัดไว้อันดับ3ต่อมาอันดับที่2นะครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยราศีวัวกระทิงนะครับพฤษภเนี่ยดาวโชคลาภดวงแรกเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีนะครับก็อยู่ในเรือนการเงินพอดีพฤษภมีเกณฑ์หาเงินได้อยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าการเงินช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยจะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เนาะบางทีมันไม่สมบูรณ์ที่เราคาดหวังไว้เท่านี้เท่านั้นมันอาจจะไม่ได้ครบ 100% ตามที่เราคาดหวังไว้นะแต่มันก็ยังได้อยู่นะครับมันก็ยังได้อยู่พฤษภเองก็มีความกระตือรือร้นในการแสวงหาลาภผลแสวงหาเงินทองเข้ามาสู่ครอบครัวสู่ตัวเองนะครับดาวโชคลาภดวงที่2ก็คือดาวพุธปรากฏว่าดาวพุธเดินเร็วมากในเดือนสิงหาคมนี้เดิน2รอบนะครับเดินย้ายราศี2รอบรอบแรกวันที่3สิงหารอบที่2วันที่25สิงหานะครับการเดินเร็วเนี่ยแปลว่าโชคลาภมันจะมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขาเรียกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับปุ๊บปั๊บรับโชคก็คืออะไรก็คือว่าบางอย่างที่คุณจะได้เนี่ยมันไม่ต้องตัดสินใจนานนะห้ามเลยนะครับห้ามเงื้อง่าราคาแพง <laughs> ห้ามเงื้อง่าก็คือห้ามช้านะต้องคิดไวต้องทำไวต้องปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัดสินใจนะครับสายตาต้องว่องไวแล้วก็เรียกว่าสติปัญญา รวดเร็วนะฮะไหวพริบปฏิภาณต้องมีนะครับหัดแบบเขาเรียกว่าฝึกช่างสังเกตอ่ะเห็นตัวเลขอะไรที่ดูแล้วดูทรงจะเป็นโชคเป็นลาภได้ก็นะหยิบมานะครับสังเกตให้ดีนะครับ ในส่วนของสื่อนำโชคราศีพฤษภเคยบอกไปแล้วก็คือเกี่ยวกับแม่ญาติผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็ของที่ชำรุดอะไรพวกเนี้ยนะครับ แนวทางเสริมดวงครับพฤษภเนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำแล้วครับน้ำนะซึ่งเป็นน้ำดื่มก็ได้น้ำดื่มเนี่ยให้ลงท้ายด้วย15จะเป็นปริมาณ15ขวดหรือว่ามูลค่าเนี่ยลงท้ายด้วย15ก็ได้นะครับพฤษภถูกจัดไว้อันดับ2นะฮะ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับราศีและลัคนาราศีที่โดดเด่นดูดีนะครับที่จะมีโชคในรอบนี้จัดมา5ราศีแล้วเขาก็ติดอยู่อันดับที่1เนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดา และราศีอันดับที่1ครับได้แก่ราศีและลัคนาราศีกุม ราศีกุมครับลัคนาราศีกุมก็โดดเด่น step แรกก็คือพระราหูที่ทับเรือนชะตานั่นแหละก็โดดเด่นอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับและช่วงนี้ดาวเสาร์กำลังเดินย้อนมาหานะครับถ้าเสาร์มาหาแนบ สนิทชิดนะฮะสนิทองศากันที่ วันที่23สิงหาคมเนี่ยก็จะบังเกิดเป็นเรื่องของโชคใหญ่เลยแหละนะครับแล้วก็โอกาสใหญ่ๆโอกาสใหม่ๆ big เขาเรียกว่า big project mega project ในชีวิตคุณเลยนะครับรวมทั้งเรื่องโชคลาภลอยด้วยรวมทั้งเรื่องโชคลาภจากการแสวงหาด้วยนะลาภจากอาชีพเขาเรียกว่าลาภะลาภอาชีพการงานด้วยรวมกันเลยนะครับถ้าดาวเสาร์ราหูอยู่ร่วมกันแล้วนี่นะมีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับแต่ถามว่า เครียดไหมเครียดคือต้องจริงจังหน่อยต้องจริงจังไม่ใช่ว่าผ่านมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ต้องจริงจังหน่อยนะครับ ดาวการเงินนะครับก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่5ตำแหน่งโชคลาภก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นอุจจาวิราชนะครับแต่ว่าก็เป็นประเกษตรแสดงว่าบางทีอาจจะไม่ได้ 100% อย่างที่เราคาดหวังแต่มีเกณฑ์ได้นะครับดาวโชคลาภดวงที่2เนี่ยคือดาวพุธนะครับคือดาวพุธเนี่ยตอนนี้นะอยู่ในภพอรินะครับแต่ดาวพุธเนี่ยเขาเดินเร็วเขาเดินเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหลุดจากภพอริวันที่25ก็จริงนะครับก็มาลุ้นกันว่าตำแหน่งการเงินที่มันดีอยู่เนี่ยแล้วดาวเสาร์จะย้ายออกเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีการปลดล็อกอะไรบางอย่างนะครับคุณอาจจะได้เงินได้ทองมาแล้วใช้แล้วก็ปลดล็อกเรื่องของหนี้สินบางอย่างไปได้นะครับก็ถือว่าจังหวะที่ดีนะคนเรานี่จะปลดล็อกหนี้สินได้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับถ้าอาศัยการเก็บแบบปกติแล้วเนี่ยเขาคงจะไม่หวือหวานะแต่ถ้าเกิดว่าได้มาจากโชคจากลาภเนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่แบบ ไม่ต้องออกแรงเนาะ นะครับก็คราวนี้มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ความใกล้เคียงที่จะได้นะครับดาวเจริญโชคลาภเป็นอุจจาวิราชเนี่ยก็มีความใกล้เคียงนะครับ ลองดูสำหรับรอบนี้ราศีกุมนะครับ แนวทางเสริมดวงราศีกุมลัคนากุมคือไปทำบุญลงศพนะทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานศพนะไปทำบุญล้างป่าช้าอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วนะบางคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์เนี่ยเดือนนี้เสาจะมาทับจะทำไงดีโอ้โหนะฟังหมอดูมาเยอะบอกเสาจะทับก็เสาทับเป็นพินทุบาทและแย่เลยนะครับนะก็ไม่ต้องกลัวนะครับดาวประจำตัวคุณเนี่ยเป็นราหูเขาเป็นเพื่อนดาวเสาร์นะครับแล้วตอนนี้ราหูก็ทับลัคนาคุณอยู่นะดาวเสาร์ย้ายมาทับคุณก็จริงแต่เขาย้ายมาเจอเพื่อนนะครับเขาย้ายมาเนี่ยโอ้โหมีแต่ฮึกเหิมมีวางแผนการจะทำนู่นทำนี่ก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่เมกะโปรเจกต์มีไอเดียใหม่ๆนะมีโครงการใหม่ๆเข้ามานะครับมันก็ทำให้กระตือรือร้นมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปเนาะนี่คือลัคนาราศีกุมถูกจัดไว้อันดับที่1นะครับ เอาละครับโอ้โหวันนี้นะครับจัดไว้ได้5ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะครับในส่วนของตัวเลขก็อย่าลืมไปรับชมกันในคลิปเลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับรวมไปถึงเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับกับอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับดวงชะตาลัคนาราศีต่างๆนะครับกดติดตามไว้นะครับก็จะไม่ผิดหวัง <laughs> นะครับเอาท่านโชคดีและมีความสุขเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ